มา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 พัฒนาชุมชน พวกเราสุขล้นทุกคนมีน้ำใจ ช่วยกันร่วมแรงสามัคคีกันไว้ ชุมชนก้าวไกลเพราะคุณธรรมนำพา นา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  มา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 พัฒนาชุมชน พวกเราสุขล้นทุกคนมีน้ำใจ ช่วยกันร่วมแรงสามัคคีกันไว้ ชุมชนก้าวไกลเพราะคุณธรรมนำพา นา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  มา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 พัฒนาชุมชน พวกเราสุขล้นทุกคนมีน้ำใจ ช่วยกันร่วมแรงสามัคคีกันไว้ ชุมชนก้าวไกลเพราะคุณธรรมนำพา นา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  มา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 พัฒนาชุมชน พวกเราสุขล้นทุกคนมีน้ำใจ ช่วยกันร่วมแรงสามัคคีกันไว้ ชุมชนก้าวไกลเพราะคุณธรรมนำพา นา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 
ท่านนายกก็วิเคราะห์เศรษฐกิจครับ แก้ไขปัญหาทางอุดตันนะครับท่อ น้ำนะครับ ขอขอบคุณเทศบาลดอนหลวงพ่อเลยครับที่ความอนุเคราะห์ เรียบร้อยครับผ่านไปอีกหนึ่งข้อความครับ